นับจากเนี้ย ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะ พวกมึงห้ามทัก ห้ามพูด ห้ามโต้ตอบเด็ดขาดเข้าใจปะ
คือกูสงสัยนานแล้วว่ะ ทำไมเราต้องห้ามทัก ห้ามโต้ตอบอะไรอย่างงี้ด้วยวะ
เออ นั่นดิ มึง มึงเอาตรรกะอะไรมาวะ
<laughs> พวกมึงอะทำมาเล่นไปนะ คนโบราณอะเขาเชื่อกันว่าเราทักอะหรือโต้ตอบ แม่งก็เท่ากับว่าเราอนุญาตให้สัมภเวสีอะ เข้ามาหาเราได้เลยนะเว้ย หรือว่าบางที แค่เผลอพูดพล่อยๆ อย่างคำว่า พวกเราไปกันเถอะ
ครับ เดี๋ยวเอาสิ่งนี้เลย เดี๋ยวเปิดไฟด้วย เดี๋ยวพวกเราเก็บของเลย กลับบ้านแล้ว เอ้ยเหนื่อยใช่ไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
เออขอโทษเลิกดึกมาก
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรจริงๆครับไม่เป็นไร
เออ
ไม่เป็นไร
จริง
ขอบคุณนะถ้ามีพวกแกเราแบบ เชี่ยแย่ โหเบรกแตกตีสาม
นิดหน่อยนะ
เชี่ยขอโทษอ่า
ไอ้นัท กูขอบใจมึงจริงนะ ถ้าไม่ได้มึงนะ กูติดเอฟแน่เลยว่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกันแต่ขอเตือนอย่างหนึ่งมึงอย่าเสือกดองงานนะตีเพื่อนสองคนกู เขาว่างพอดีถ้าเขาไม่ว่างนี่ใครจะไปเล่นหนังให้มึงวะเนี่ย
เออ กูขอโทษแล้วกัน แต่ครั้งหน้ากูสัญญา ไม่มีแน่นอน
อืม
ชาเปเจ้
มึงเก็บของกันเหรอเติ้ล มึงช้าตลอดกี่โมงแล้ว มึงยังไม่ไปอีก เร็วๆดิ เดี๋ยวน้องๆกลับได้เลย เปลี่ยนชุดแล้วกลับได้เลยแล้วพรุ่งนี้เจอกัน
โอเคครับ
วันนี้ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ดีอยู่แล้ว เติ้ลเดี๋ยวกูกลับกันนะเพื่อน เออเจอกันเจอกัน
เก็บของดิ กลับบ้านแล้ว มาพวกเรากลับ
อากาศหนาวๆแบบนี้จะวัดได้แค่ไหนวะ เจ้เดินช้าลงผีหลอกนะเว้ย
ปากมึงเนี่ยไอ้เติ้ล
สัตว์
พวกมึงได้ยินเหมือนกูปะวะ
พวกมึงเก็บของมาแล้วใช่ปะ ไปเถอะพวกเรากลับไป
โอ้ยมืดจัง
<laughs>